สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะคะท่านผู้ชมคะ แอดจะมาสรุปตัวเด็ดๆ ในโค้งสุดท้ายไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆ ช็อตเด็ดๆ นะคะท่านผู้ชมคะ ก็วันนี้จะมาสรุปให้นะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ดูทุกคลิปทุกช็อตนะคะท่านผู้ชมคะ แอดกลัวว่า FC จะพลาดนะคะ ก็เลยมาสรุปตัวเด็ดๆ ในโค้งสุดท้ายไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เลือกพิจารณาดูนะคะ ว่าเราจะชอบตัวไหนกันบ้างนะคะท่านผู้ชมคะ แอดไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวนะคะ ให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะก็มาดูสูตรคำนวณนะคะ สูตรคำนวณจากปู่ขอนแก่นนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ให้มาครั้งแรกนะคะท่านผู้ชม เลขวิ่งบนล่างจะมี 5 กับ 4 นะคะ เลขวิ่งบนล่างจะมี 5 กับ 4 นะคะ สองตัวจับคู่ได้มี 25 52 35 53 46 64 47 74 61 16 แล้วก็ 6006 นะคะท่านผู้ชมคะ จากปู่ขอนแก่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ปู่ให้มาใหม่รอบหลังอีกนะคะท่านผู้ชม ก็ที่ปู่ฝันได้นะคะ ที่ปู่ฝันว่าเห็นนกนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ตีให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม สามตัวจะมี 825 นะคะ 825 หรือไม่ก็ 528 นะคะ ตัวกลับกันนะคะท่านผู้ชม สองตัวจะตัดเล่นมี 85 58 25 52 แล้วก็ 28 82 นะคะ เลขล่างของปู่จะมี 62 26 แล้วก็ 68 86 นะคะ แล้วก็ต่อไปจะมาดูตัวเลขของคุณยายพญาบึ้งนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ตัวเลขของคุณยายพญาบึ้งนะคะ วันนั้นที่แอดไปขอก็พญาบึ้งคาบตัวเลขให้มาห้าตัวนะคะท่านผู้ชม ก็มี 347 กับ 37 นะคะ ตัดเล่นได้มี 47 74 34 43 33 77 733 737 433 นะคะ ก็แล้วแต่เราจะจับคู่เอานะคะท่านผู้ชมคะ สำหรับเลขสามตัวนะคะ เพราะว่าพญาบึ้งอาจจะให้โชคก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าคุณยายก็ฝันดีนะคะ ฝันเห็นตายายพญาบึ้งขนของออกมาให้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ก็ไม่แน่นะคะ ท่านผู้ชมอาจจะเป็นตัวเลขพญาบึ้งก็เป็นได้นะคะ อาจจะถูกอีกรอบก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ ลองพิจารณาดูนะคะ แล้วก็เลขฝันของพี่สร้อยนะคะ ที่พี่สร้อยฝันเห็น วันนั้นพี่สร้อยฝันเห็นงู ฝันเห็นงูมายกหัวใส่นะคะ ท่านผู้ชม ก็มี FC หลายต่อหลายท่านที่ตีให้พี่สร้อยนะคะ ก็มี FC บอกมา บอกให้พี่สร้อยซื้อ 2662 แล้วก็ 6996 นะคะ แล้วก็ 5885 ก็เห็นจากต้นลำไยนะคะ ท่านผู้ชม 5885 จากต้นลำไยนะคะ แล้วก็ตัวเลขจากปู่องค์ดำนะคะ ที่เนิน 400 นะคะ ท่านผู้ชมคะ 17 ก็เป็นเลขของผู้ใหญ่บ้านนะคะ ที่เห็นตัวเลขขึ้นจากฝ่ามือนะคะ ท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็น 17 นะคะ ครั้งแรกที่ขึ้นไปนะคะ แล้วก็จากธูปเสี่ยงทายกับแอดมินหวานนะคะ จะจุดได้มี 164 นะคะ 164 หรือไม่ก็ 764 นะคะ ตัดเล่นได้มี 1661 6446 แล้วก็ 7667 นะคะ แล้วก็ตัวเลข 875 กับ 835 นะคะ ท่านผู้ชม แอดก็มองเห็นจากรอยพระพุทธบาทนะคะ 875 กับ 835 นะคะ จากรอยพระพุทธบาทนะคะ ตัดเล่นได้มี 8778 แล้วก็ 7557 8338 แล้วก็ 3553 นะคะ สำหรับตัวเลขจากเนิน 400 นะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ ตัวเลขสูตรจาก FC นะคะ ท่านผู้ชมมาแบ่งปันนะคะ เลขสูตรนะคะ จะมีวิ่งบนเด่น 1 รอง 8 นะคะ วิ่งบนเด่น 1 รอง 8 นะคะ จับคู่ได้มี 11 21 12 81 18 98 89 แล้วก็ 88 นะคะ สามตัวจะมี 811 211 188 821 189 นะคะ วิ่งล่างเด่น 6 รอง 3 นะคะ วิ่งล่างเด่น 6 รอง 3 นะคะ จับคู่ได้มี 6336 6226 6116 9339 แล้วก็ 2332 นะคะ แล้วก็ตัวเลขจากสูตรงวดนี้ก็จะลงหลายสูตรนะคะ ท่านผู้ชมจะมี 1 2 3 4 น่าจะ 5 สูตรนะคะ งวดนี้แอดลง 5 สูตรนะคะ แล้วก็จากคุณพี่ที่อยู่ชุมพรนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ให้มางวดแรกเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม จะแม่นไม่แม่นก็ต้องรอลุ้นกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ วิ่งบนเด่น 6 หลักร้อยนะคะ วิ่งบนเด่น 6 หลักร้อยนะคะ เด่น 3 หลัก 10 นะคะ เด่น 3 หลัก 10 นะคะ จับคู่ได้มี 35 53 39 9 93 แล้วก็ 3883 นะคะ 3 ตัวจับคู่ได้มี 635 638 แล้วก็ 639 นะคะ วิ่งล่างจะมี 5 ตัวเดียวนะคะ จับคู่ได้มี 5115 5005 แล้วก็ 5885 นะคะ สังเกตดูนะคะ 5885 ก็จะชนกันหลายที่มากๆนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมคะสูตรนี้ก็เป็นสูตรของลุงหมายนะคะ ท่านผู้ชมคะก็เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะ ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เข้า 18 กับ 72 นะคะ จะเข้าล็อกนี้นะคะ ท่านผู้ชมล็อกนี้เป็นเลข 8 ตรงนี้เป็นเลข 1 นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองจับคู่ดูใหม่ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าลุงหมายก็จับให้แล้วนะคะ ก็จะมี 5885 8008 แล้วก็ 2002 3883 3223 แล้วก็ 9229 นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ชอบในนี้เราก็จับคู่เอาใหม่นะคะ ท่านผู้ชม ก็เลขที่เข้าจะอยู่ในล็อกนี้ ล็อกนี้ ล็อกนี้ ล็อกนี้งวดที่ผ่านมานะคะ ก็จะเข้า4ล็อกนี้นะคะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะ ชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นเลยค่ะ ท่านผู้ชม เพราะว่าสังเกตดู 58 ก็จะเข้าหลายที่มากๆค่ะ ท่านผู้ชมคะ แล้วก็ตัวเลขจากต้นมะขามสวนร้างบ้านขยองเก่านะคะ ท่านผู้ชมคะ ตัวเลขต้นมะขามสวนร้างบ้านขยองเก่านะคะ จากผู้โชคดีนะคะ ท่านผู้ชมไปขอถูกมาแล้ว3งวดติดไม่เคยพลาดนะคะ ท่านผู้ชมคะถูกมาแล้ว3งวดติดนะคะ แล้วก็แอดก็เลยขอตามไปขอด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะ วันนั้นก็ได้ 2อีกคนหนึ่งมองเห็นเป็นเลข5ก็เลยจับใส่เป็น25นะคะ ท่านผู้ชมคะ2552แล้วก็6776 4224นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็เลขต้นกระท้อนนะคะ ท่านผู้ชมคะ เลขต้นกระท้อนที่แอดขอกับพี่สร้อยในวันพระใหญ่นะคะ ก็ก่อนที่จะทาแป้งนะคะ มองเห็นเป็น 6886 ชัดมากๆ นะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็หลังจากลูบแป้งเสร็จก็จะมองเห็นเป็น 5885 นะคะ แอดก็ไม่เอาสามตัวนะคะ ท่านผู้ชม เอาแต่สองตัวนะคะ และก็ตัวเลขของปู่ 950 จากศรีสะเกษนะคะ ท่านผู้ชมคะ ปู่ 950 นะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขของปู่ก็ไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมคะ งวดนี้ปู่ก็ฝันได้ใหม่นะคะ ก็เลยส่งตัวเลขมาให้แอดสรุปในโค้งสุดท้ายให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ มี 198 นะคะ 197 แล้วก็เลข 46 ก็ปู่ฝันว่ามีผีมาเข้าฝันบอกตัวเลขปู่นะคะ ท่านผู้ชม 46 นะคะ แล้วก็ตัดเล่นได้มี 9889 9779 แล้วก็ 1771 1991 นะคะ สำหรับตัวเลขของปู่ 950 จากขอนแก่น โอ้ ไม่ใช่ขอนแก่นค่ะท่านผู้ชม จากศรีสะเกษนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ แอดก็หลงปู่นะคะ เพราะว่ามีหลายปู่นะคะ ท่านผู้ชม ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็ตัวเลขจากผู้โชคดี ถูกมาแล้วสองงวดติดนะคะ ท่านผู้ชมคะ ขอโชคกับหลวงปู่สวงนะคะ จุดธูปได้นะคะ ท่านผู้ชม จุดธูปได้มี 102 นะคะ จุดธูปได้มี 102 นะคะ ตัดเล่นได้มี 1001 0220 1221 แล้วก็จากฝา M100 ก็ 824 นะคะ ตัดเล่นได้มี 8228 2442 นะคะ จากผู้โชคดีนะคะ ท่านผู้ชมคะ ถูกมาแล้วสองงวดติดนะคะ มาขอโชคกับหลวงปู่สวงนะคะ แล้วก็ตัวเลข เลขที่พี่ทัศน์ฝันนะคะ เลขที่พี่ทัศน์ฝันได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ แอดก็จะเอาตัดสองตัวมาลงนะคะ เพราะว่าพี่ทัศน์ก็ฝันได้หลายตัวนะคะ ท่านผู้ชม จะตัดเล่นได้มี 5665 9559 แล้วก็ 44 นะคะ 4334 นะคะ แล้วก็ 33 นะคะ เลขความฝันของพี่ทัศน์นะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็จากฝา M100 นะคะ เลขจากฝา M100 ใต้ต้นจบกนะคะ ท่านผู้ชมคะ งวดก่อนก็แอดกับพิทัศน์ก็เปิดฝา M100 นะคะ ปู่ก็ให้ 1881 นะคะ เข้าเต็มๆ นะคะ ท่านผู้ชมคะ งวดนี้ปู่ก็ให้มาสามตัวนะคะ จากฝา M100 นะคะ จะมี 150 นะคะ 150 ตัดเล่นได้มี 1551 5005 แล้วก็ 1001 นะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็เปิดมาปุ๊บจะเห็นตัวเลขสีแดงเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ แล้วก็จะมีตัวหนังสือบอกด้วยนะคะว่ารางวัลใหญ่รออยู่นะคะ ท่านผู้ชมคะ แอดก็อ่านตามที่เห็นตัวเลขตัวหนังสือนะคะ ก็ไม่แน่นะคะ ท่านผู้ชม เผื่อว่าหลวงปู่จะให้โชคกับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ตัวเลขของน้องภูมินะคะ ท่านผู้ชมคะ ตัวเลขน้องภูมิคนมีเซนส์นะคะ เขียนให้นะคะ มี 432 กับ 157 นะคะ ตัวเลขที่น้องภูมิเขียนให้มี 432 กับ 157 นะคะ ตัดเล่นได้มี 43 34 32 23 แล้วก็ 42 24 นะคะ 1551 แล้วก็ 5775 แล้วก็ 1771 นะคะ ท่านผู้ชมคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชมคะ เพราะว่าตัวเลขก็เยอะมากๆ นะคะ ท่านผู้ชมคะ ตัวเลขในงวดนี้นะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาด้วยตัวเองนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนได้บ้างนะคะ แอดก็ไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวนะคะ ท่านผู้ชมคะ ให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชม ก็แอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อต แอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 นี้นะคะ ค่ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ